วันนี้ผมมีวิธีการลดน้ำหนักดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ คือผมเองผมก็ ลดน้ำหนักด้วยการเล่นเกมนะครับ พอเล่นไปปุ๊บมันไม่หิว พอไม่หิวเสร็จปุ๊บก็ไม่ต้องกินนะครับ พอไม่กินเสร็จปุ๊บ เราก็จะผอมนะครับ
อยู่ work from home นานๆนะครับทำให้เราเริ่มอ้วนนะครับพูดง่ายๆเพราะฉะนั้นผมก็มีวิธีการออกกำลังกายนะครับ ที่ดูไม่น่าเบื่อนะครับ แล้วก็สนุกด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าผมทำยังไงนะฮะจาก squat เสร็จแล้วเราก็ไปวิ่งกันต่อเลย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ฟองฟอด Sunday นะคะ เจอกันแบบนี้ในวันอาทิตย์2ทุ่มตรงค่ะ วันนี้อยู่กับเรียวพิวรี่นะคะ แน่นอนค่ะว่าในช่วงโควิด -19 แบบนี้นะคะ เราก็อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติกันเนาะ และนอกจากนั้นเนี่ยเราก็ยัง work from home อีกด้วยใช่ไหมคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ทำให้เราอ้วนค่ะทุกคน คือเราอยู่บ้านใช่ไหมนอกจากที่เราเนี่ยจะกิน จะนอน จะทำงานแล้วนะคะ เราก็ยังทั้งทำงานไปด้วยแล้วก็กินไปด้วยค่ะ คือยิ่งเวลาที่เราแบบคิดงานไม่ออกใช่ไหมแล้วคือของกินเนี่ยมันก็อยู่ใกล้ไม้ใกล้มือไปหมดนะ คืออยู่ที่บ้านเนี่ยทุกอย่างมันง่ายไปหมดใช่ไหมคะ เราก็จกเอาจกเอาจกเอาสิคะ ซึ่งมันก็ทำให้น้ำหนักของเราเนี่ยขึ้นนะคะ แล้วบอกเลยว่าเรื่องนี้เป็นปัญหาที่โลกแตกมากๆนะ เราจะนิ่งนอนใจไม่ได้เด็ดขาดเลยนะคะ ดังนั้นค่ะวันนี้นะคะ เราชาวฟองฟอดของเราเนี่ยก็เตรียมวิธีการในการลดน้ำหนักภายใน 2 วันเนี่ยมาให้กับทุกคนแล้วนะคะ แต่วิธีการจะเป็นอย่างไรบ้าง จะลดได้จริงไหมนะคะ เราก็ต้องไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับ ผมนัท Support SolidWorks นะครับ วันนี้ผมมีวิธีการลดน้ำหนักดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ ด้วยวิกฤตการณ์โควิดแบบนี้เราไม่สามารถออกไป cardio นะครับ ไปวิ่งดูสาวได้หรือว่าเข้าไปฟิตเนสนะครับ ไปดูหุ่นเฟี้ยวๆของสาวๆ หรือว่าหุ่นล่ำๆของหนุ่มๆ ซึ่งวันนี้ผมมีวิธีการที่เรา work from home ที่บ้านนะครับ แล้วก็ ไม่ต้องออกไปเสี่ยงโควิดข้างนอกนะครับวิธีการลดน้ำหนักของผมนะ ซึ่งคนอื่นก็สามารถหยิบยกไปใช้ได้ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีวิธีการลดน้ำหนักของตัวเองไป ผมก็มีวิธีการลดน้ำหนักของผมเหมือนกันมาฝากเพื่อนๆกันนะครับ มีวิธีการยังไงไปดูกัน วิธีการลดน้ำหนักของผมง่ายๆเลยนะครับ โดยผมเองผมทำประมาณ 2 วันลดได้ประมาณครึ่งโล ถ้าประมาณ 4 วันก็ลดได้ 1 กิโลนะครับ คือผมเองผมก็ ลดน้ำหนักด้วยการเล่นเกมนะครับ ซึ่งผมเองผม stream เกม คือเล่นเกมธรรมดาเนี่ยแน่นอนนะครับเฮ้ยมันจะลดน้ำหนักยังไงวะ โอเค แน่นอนมันไม่ลดน้ำหนักนะครับ เล่นเกม แต่ ถ้าคุณเล่นเป็นเวลานานนะครับ แล้วไม่กินอะไรเลยนะ มันจะไม่หิวนะ เกมนี่เหมือนแบบเป็นคล้ายๆ สิ่งเสพติดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ พอเล่นไปปุ๊บมันไม่หิว พอไม่หิวเสร็จปุ๊บก็ไม่ต้องกินนะครับ พอไม่กินเสร็จปุ๊บ เราก็จะผอมนะครับ วิธีการของผมคือเล่นตั้งแต่ลากยาวไปเลยตั้งแต่4 ทุ่มถึงประมาณตี 2ตี 3นะครับ แค่คุณไม่หิวข้าวก็พอแล้วถึงจะหิวก็ออกไปหาซื้ออะไรที่ ร้านค้าไม่ได้เพราะร้านค้ามันปิดหมดแล้วช่วงเวลานั้นตีสองนะครับแล้วก็อย่างหนึ่ง ตีสองตีสามเนี่ยเราจะเริ่มขี้เกียจแล้วนะครับนอกจากเราจะ หิวมากๆแล้ว คือความหิวกับความขี้เกียจต้องเลือกเอานะครับว่าจะลุกไปต้มมาม่ากินทอดไข่หรือต้มไข่อะไรก็แล้วแต่หรือ จะนอนเลยนะครับเพราะว่า มันดึกแล้วเราก็ง่วงนะครับพรุ่งนี้ต้องทำงาน นะครับวิธีการของผมเนี่ยมีแค่นี้เลยจริงๆนะครับพอเรา stream เกมเสร็จแล้วเราก็เหนื่อยเราก็ง่วงเราก็นอนนะครับซึ่ง ไอ้เรื่องกินเนี่ยอีกเรื่องนึงผลพลอยได้คือเราอาจจะไม่ได้อาบน้ำนอนนะครับ <laughs> อันนี้อยู่ที่คนนะผมเองผมอาบบ้างไม่อาบบ้างแล้วแต่อารมณ์ <laughs> นะครับ เพื่อนๆลองไปใช้งานกันดูว่าได้จริงหรือเปล่านะครับ2วันครึ่งกิโลอย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้าได้จริงรบกวน บอกผมด้วยนะแล้วก็หรือว่ามีวิธีอื่นที่ดีกว่านี้นะครับสามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับว่าทำยังไงให้ลดน้ำหนักไว อาจจะไวเท่าผมหรือไวกว่าผมก็ได้นะเสนอกันมาลองเลยนะครับผม ของผมก็จะมีประมาณนี้ซึ่งคนอื่นเนี่ยผมไม่รู้นะว่าทำยังไง ผมเป็นคนขี้เกียจไงไม่อยากทำอะไรก็เล่นเกมไปแล้วมันหิว แล้วก็ซึ่งเอฟเฟกต์ที่ตามมานะครับถ้าเราเล่นเกมแพ้มันอาจจะมีเอฟเฟกต์คือหัวร้อนนะฮะแต่แน่นอนไม่หิวแน่นอนนะครับหัวร้อนนี่คือจะหงุดหงิดนอนไม่หลับเราก็อาจจะ continue ต่อไปสักประมาณตีสามตีสี่ ไปเรื่อยๆจนกว่าจะชนะนะแต่ถ้าแพ้บ่อยๆนี่คือ อาจจะไม่ได้นอนนะครับเพราะว่า หัวร้อนเหลือเกินนะครับ เราไม่ได้นอนเสร็จนอกจากจะไม่ได้นอนแล้วยังต้องตื่นมาทำงานอีกนะครับร่างกายอาจจะไม่ไหวคุณอาจจะกลายเป็นแพนด้า <laughs> ก็เป็นได้นะครับผมอันนี้ก็ฝากไว้นะครับ
อยู่ Work from Home นานๆนะครับทำให้เราเริ่มอ้วนนะพูดง่ายๆเพราะฉะนั้นผมก็มีวิธีการออกกำลังกายนะครับ ที่ดูไม่น่าเบื่อนะครับ แล้วก็สนุกด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าผมทำยังไงนะฮะเอาท่าไหนก่อนดีเรา squat เลยเริ่มต้นที่ squat นะฮะ อย่างนี้นะฮะ สนุกด้วยนะครับ เริ่มไม่ไหวแล้วครับผม
A few moments later.
จาก squat เสร็จแล้วเราก็ไปวิ่งกันต่อเลย ในทุกส่วนจริงๆครับเกมนี้ ใครที่เบื่อการออกกำลังกายธรรมดาลองเล่นแบบผมได้นะครับเหนื่อยจริงนะครับเหนื่อยจริง เดี๋ยวผมไม่เอาออกกำลังกายต่อแล้วนะครับยังไงคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย
สำหรับการออกกำลังกายของผมในช่วง work from home นะครับก็คือเล่นสเก็ตบอร์ด การเล่นไม่ยากนะครับ ก็หาที่เล่นง่ายๆเลยก็คือเดี๋ยวเราเล่นหน้าบ้านได้เลยไปดูกัน เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูว่าออกกำลังกายยังไงนะครับ นี่เลย นะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตเท้าเปล่านะครับ เพราะว่าเล่นหน้าบ้าน นะครับ ไม่ได้ใส่รองเท้าอะไรให้เป็นกิจลักษณะ นะครับ ก็ลองเล่นดู สำหรับการออกกำลังกายด้วยเซิร์ฟสเก็ตนะครับ ก็เป็นวิธีที่ น่าสนใจอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันมีการออกกำลังกายนะครับ ทั้งส่วนบนและก็ส่วนล่าง นะครับ จะเห็นได้ว่า ส่วนบนไม่ว่าจะเป็นแขนอะไรเงี้ยนะครับ เราต้องใช้ไหล่ในการ carve นะครับ เปิดไหล่กว้างๆซ้าย ขวานะครับ แล้วก็การทรงตัวนะครับ ก็จะใช้ในส่วนของหลัง นะครับ การบิดนะครับ ในส่วนของสะโพกก็ตาม แล้วก็ในส่วนของ body นะครับที่เป็นช่วงล่างนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นขาของเรานะครับ มันก็ต้องมีความแข็งแรงด้วยนะครับ ในการที่จะรับ body ในส่วนบนนะครับ แล้วก็ต้องมีการ move ของตัวเท้าเราเนี่ยนะครับ ไปยังตำแหน่งต่างๆ เมื่อเวลาที่เราทำการ carve นะครับ ไม่ว่าจะไปทางซ้ายทางขวาเนี่ยนะครับตำแหน่งของการวางเท้าหรือว่าการทิ้งน้ำหนักอันนี้มีผล นะครับ ก็ เหมือนกับว่าเป็นการออกกำลังกายแบบ cardio เคลื่อนที่ดีๆนี่เองนะครับ บวกกับ การทรงตัวนะครับ ก็ถือว่าเป็น อีกหนึ่งกีฬาที่มีการออกกำลังกายได้ครบทุกส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนแขนส่วนร่างกายแล้วก็ส่วนขา นะครับ แล้วก็ยังได้ความสนุกเพลิดเพลินด้วยนะครับ แต่ว่าที่สำคัญก็คือ เราก็ต้องมีความระมัดระวังด้วยนะครับ ก็เวลาเล่นอุปกรณ์พวกนี้ก็ ถ้ายังไม่ได้คล่องมากนะก็ควรจะใส่อุปกรณ์ safety นะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของความปลอดภัยได้ดี นะครับ ครับสำหรับผมในวันนี้ก็ พอเท่านี้ก่อนนะครับ ก็โดยปกติผมก็จะมาออกกำลังกายแบบนี้นะครับ ประมาณ 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงนะครับ ก็ น่าจะได้สัก 2 กิโล นะครับ ไม่ใช่กิโลกรัมนะครับ กิโลเมตร <laughs> โอเคนะครับ ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายที่ เหนื่อยใช้ได้เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็ ลอง เลือกเซิร์ฟสเก็ตนะครับ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการลดน้ำหนักนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ขออนุญาตกลับบ้านแล้ว เหนื่อย
วิธีการลดน้ำหนักภายใน 2 วันของผมคือการ bodyweight ครับ ถ้าอยากลดน้ำหนักให้ได้ผลจริงทำตามแบบผมรัวๆไปเลยครับ 2 วัน รับรองลดชัวร์เน้นนะครับ รัวๆ 2 วัน
โอ้โห เรียกว่าจัดเต็มจริงๆนะคะ แต่ละคนนี่คือทุ่มเทกันสุดๆจริงๆนะเรื่องแบบนี้ ก็เรียกว่ามีหลากหลายวิธีการค่ะในการลดน้ำหนักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ bodyweight การเล่นโยคะ การเล่นเซิร์ฟสเก็ตไปจนถึงการเล่นเกมเลยนะคะ แล้วเกมเนี่ยในสมัยนี้คือมีความทันสมัยมากๆ เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยคือเข้ามาผสมรวมนะ ก็ทำให้เราเนี่ยได้สนุกไปกับการเล่นเกม แล้วก็ได้ออกกำลังกายได้สุขภาพ fit and firm ไปด้วยนะคะโอ้โหแต่บอกเลยว่าวิธีการในการลดน้ำหนักเนี่ยมีหลากหลายมากๆนะคะเรียวเลือกไม่ถูกกันเลยทีเดียวค่ะ ดังนั้นนะคะก็เลยอยากจะขอความช่วยเหลือค่ะจากแฟนๆรายการของเรานะคะ มาช่วยเลือกวิธีการลดน้ำหนักให้เปียวหน่อยนะคะ ว่าจะเลือกวิธีการไหนดีค่ะ ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube นะคะ ยังไงวันนี้เปียวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ